สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เอา
วันนี้ฉันมาวันโอ้ยอีมอด
โอ้ยยายยาย
มานำกันกับพึ่งมาพอกัน
เออยายมาเจอยายทองมีเลยยังมาเจอยายฝ่ายอีกพี่น้องเอ้ย
มาเอาบุญขายวันเกิดคุณยายทองมีเนาะ
เออ วันคล้ายวันเกิด
ปีนี้จักขวบ
เขาไม่เรียกขวบยาย
ฮะ
เขาเรียกอายุจักปีละยาย
86งวดนี้เด้องวดนี้เด้อ86
เออ
นั่นโอ้ยยังแข็งแรงอยู่ เป็นแฟนครับ
ทำไมยายจะได้รู้ล่ะ
นี่ อ๋อนี่
โอ้
อาชุกสีใหม่เชเบอร์มันเครื่องใหม่เอ้ยว่าเป็นไฟบ่ได้แท้มันไม่ยา
ว้าวอันนี้ลูกสะใภ้
ลูกไผ่
แม่มีแม่มีแม่ทองมี
ป้า ลูกไผ่จะได้มาเฒ่าก็ไม่งาแท้
เอ้าลูกไผ่เกิดก่อนยาเนาะ
นี่
อายุมันวันนี้ ความเจ็บจะได้ความไข่ยาจุมี ให้อยู่ดีไม่แห้งเป็นหุ่มโพหุ่มใส่กับลูกกับเต้า
เป็นโฮมอื่นบ่ได้บอกบ่เป็นโฮมพ่อได้บอกกูสร้างขี้นก
บ่เป็นหยังมันมีกระโปงอยู่จูดไรมันหนีไปเนาะแม่เนาะ อันพญาติโรคให้ก็ให้หนีไกลสมือนี้วันนี้เด้อแม่เด้อเอาให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บจะได้ความไข้จะตุมีลูกเต้ามาแตะไกลซะเด้ ผู้นี้อุดรผู้นี้หนองคายผู้นี้ค่ายโลด
จ้า
ยายจืน
ฮัลโหล
ยายจืน
อันผู้ใดเผาอีหยังเราคือเหม็นแท้
ยายจืน
คือมันเหม็นข่อย
ข่อยเห็นเล็บยายทองมีแล้วข่อยสิบ่กินหอยจูบจักเทื่อ
มันบ่แม่นหอยจูบ ว้ายบ่ฮู้จักกันอีหยังบอกเขาเอิ้นเนี่ย ยำเล็บมือนิ้วนาง
สีโยกโยกไปจังสีไป
บ่เป็นหยังนี่อยู่ฟังเด้อ
จ้า
บ่ว่ามือบ่ว่าตีนทุกส่วนในร่างกายเพิ่นเฮ็ดบุญไว้เบิด
จ้า
เนี่ยอยู่น้ำทิ้งเพิ่นเนี่ย
เอ้าเฮ็ดบุญแนวใดบัดนี้
เอาเพิ่นไปวัดไปว่าเอาบุญเอากุศลเอามาอยู่ในตนในโตแค่เฮามาขอเอาเป็นหยังเนี่ย
อืม
เราเก่งเด้แม่ยายทองมี
เจียงด้านใด
ไปวัดเราไปเองเด้เรามีรถส่วนตัว
รถขั้นใดล่ะ
เราขับเองบุเด้
ขั้นใด
อย่า
ว้า
โอ้ยบ่แม่นใจจืดเนาะไอ้ร้านเที่ยวไปเนาะ
แม่แล้วไม่ใช่จืนปวดแล้วเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
ปวดหยังแน่เป็นหยังแน่อยู่นี่
เริ่มแล้วเดี๋ยวนี้ โอ้ยบ่อยากเป่ามันเป็นหลายสิ่งหลายอย่าง นะ
ไม่ไลมาอีก
ให้เต็มที่
เต็มที่จ้ะ
เต็มที่จ้า
บ่ต้องห่วง
อันนี้
สามคนเฮาเนี่ย
โอ้
มาพอกันโจโจเล่นบ่
โอ้
ต้องห่วงดูก่อนนี้ก่อนเชิญฟังก่อนโดนนางพิมพา ป้าสารพันให้แม่สารพัน
เออ
อันท่านนี้บ่มีเลย สารพันทั้งอุดรขอนแก่นทั้งนี้มีลิเก
ทาง นี้เขามีลิเก มีลิเก
เก
มีลิเก
มี
โคราช
เพโคราชเอาว่าให้แม่ฟัง
เพลง คุณแล้วสิไปว่าจังหันอีกอ่ะ
ว่าเทิงหาน
บอกว่าให้เราฟังตอนนี้โลด
มันสิเหมือดแนวเหลว
เราสินอนก่อน บ่เราสินอนหลับก่อน
แนวเหรียญมันก็เตรียมมาหน่อยเถอะเขาบอกมาขึ้น
เอาจังท่อนหนึ่งก็ได้เอาเป็นเพลงโคราชก็ได้เป็นเพลงลิเกก็ได้เอา
มองดูสังคมแล้วมาสงเคราะห์มันเจริญหรือเสื่อมหนอพี่น้องเอ๋ย
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ
โอ้ยอันนั้นมันดังหลายดังหยำมึงเอ้ย
เอากูก็อยากมีส่วนร่วมเนาะชัวร์
ส่วนรวมมันกับบ่แม่นสิมาใส่จังซี่
เอาเพียงเขาละเฮ้ยอ่ะใส่บ่ได้วะ
ใส่บ่ได้มันต้องใส่ยาแม่นบ่แม่ เราว่าอะไรมึงจะบอก
ว่าต้องใช้ไหม
กูคืออยากไล่ชุ่มนี่แต่ว่าจันเราอะ
เดี๋ยวนี้แม่ยายคิดอยู่ กูเอามันมาถูกไหมเหรอ ทำไมมีแต่ผีป่ามาหา
อันอนุญาตเด้ออนุญาตบานคำเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้
86
ก็สิถามยังดูเถอะปล่อยไฟมากระถามข้าบวนมากระถาม
เขากับว่าท่านถาม
เอาเราสิหุนหวยเราสิไล่หนีเลยนี่
บ 86ไม่เงี้ยจืนไม่เงี้ยจืน50เป็นแย่ได้นี่
ตัว50 มีผู้หญิงคนหนึ่ง 50โอ้อยู่ได้อีก2 ปีอยู่
หัวแล้วหัวแล้วหัวแล้ว
ก็บอกว่าดูกันคอแข็งนะ
เชิงสาม
แม่เองจะลงเพลงแม่จะได้ฟัง เดี๋ยวคุยกันสักนิดก่อน ฮะโอ้ยจะลงแล้วปล่อยมันนั่นแหละไปแม่ไปที่ใดไปแสดงกันเลย
โอ้เดี๋ยวให้โชว์หน่อยเราดิ
ไปแม่
เอาแบบนี้เข้ากับเตรียมตัวพี่น้อง
พี่ร้องเพลงไหมพี่ร้องเพลงไหม
พี่หล่อเลยแม่ไปฟัง
อ่า
นั่นแค่ก่อน
น่า ลูกสาวจะร้องเพลงถูกป่ะแม่แม่แม่ ท่านลูกสาวร้องเพลงแล้วบัดนี้นอนได้บัดนี้
อ่า
ก็ฟังทุ่มนี้ได้บัดนี้
แกไม่รีบนอนหรอกแก
ประเทศไทยนี่เขาบอกว่าจะเข้าหนาวแล้วนะครับแต่ว่าหนาวก็หนาวแค่3 วันเท่านั้นประเทศไทยนอกนั้นร้อนหมดอีแม่เลยนี่ก็เหงื่อออกแล้วล่ะ ผลงานเพลงต่อไปครับตามคำขอมาเมียด่าไว้ยังไง
ผู้ใดขอ
ไหนเอาคนขอเมียด่าอยู่ไหน
ผู้ใดขอ
ไปดาไปดา
ฮะ
ไปดา
เมียเมีย
ภรรยา
คำว่าเมียนี่อย่าเอามาพูดบนเวที
อ้าวทำไม
มาวันนี้ไม่มีเมีย
นี่ เอากูเอาภรรยาก็ได้กูไม่มีเมียกูมีภรรยา มาได้เดี๋ยวไม่มาไม่ได้ แปลว่า
วันคล้ายวันเกิด
นี่
Happy birthday to you to you เด
โอ้
ขอให้อยู่ดีมีแห้ง
เออคอย
ร่างกายแข็งแรงอีแม่เอ้ยอายุอีฉันนี่ขอได้ครึ่งหนึ่งของอีแม่ก็พอใจแล้วล่ะแม่เอ้ย
กูตั้งแต่กูขึ้นเวทีมากูยังไม่เห็นยายยิ้มสักทีเลย ครับอยู่อย่างนี้
เอาเพิ่นยิ้มข้างในเพิ่นเอาตายิ้ม
แต่ถ้าใครทำให้เห็นฟันคุณยายได้วันนี้นะ เดี๋ยวรับรางวัลจากท่านพลตำรวจตรี
พัทละ
พัฒ
พัทละ กูว่าโอ้กูเห็นมึงทองอยู่มึงก็จำได้เลย
เอา กูท่องตั้งนานหามึงเอ้ยภัทรวุฒิ
เออนั่น นั่นล่ะ
นี่แม่ทองมีเอื้อมสศิธรนี่
ที่โอ้คันเทศให้เพิ่นหัวได้ฉันบอก อีแม่ อายุเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ หัวแล้ว
ก็ยังไม่เห็นฟันอยู่ดีนั่นแหละ
โอ้ยกับฟันบ่มีเนาะ โอ้ยนี่ผู้เฒ่ามีบุญผู้เฒ่ามีบุญเพิ่นน่ะยิ้มเพิ่นยิ้มจากข้างในเพิ่นเอาตายิ้ม
แม่นบอก
เออตาอีแม่ที่ยิ้มคนมีบุญมีวาสนา
บ่งบอกถึงว่าในตาท่านมีเมตตา
ค่ะ
ต่อลูกต่อหลาน
ค่ะ
กันเว้าก็จะถ้าเบิ่งแต่เงินกูหลายกูเก็บก่อน
เดี๋ยวผู้จัดการให้ว่าติ๊บรวมติ๊บรวมดู
นะ
ว่าติ๊บรวมพนะ
ติ๊บรวมติ๊บรวม อ่ะคือไม่กูไปแล้ว
ติ๊บรวมกันตั้งกันหนีไผหนีมัน
<laughs>
เอามาแล้วกากที่ห้องเพลงให้อีแม่เขาฟังซะก่อนให้พี่น้องมาฟังเด้อ
เอาคุณยายร้องเพลงได้อยุติ
โอ้ย บ่บ่าวกูแทกูก็รับงานอยู่
ที่เอาปากมาอยู่เป็นบ่
หาทาง ค่ะ